ไอโอม
มันเป็นอะไรที่แบบคุณผู้ชมแป๊บนึงนะคุณผู้ชมทางบ้านด้วยเป็นอะไรที่เงียบนะแต่น่ารักจิ๊บเลยอ่ะน่ารักมากอ่ะ
มันมันไม่เคยเรียกผมด้วยโทนเสียงนี้แบบไอโอม
ไม่คือ
ฮะ
คือ
ฮะ
คือเวลาคุยกันเนี่ยก็ก็ไม่ใช่โทนเสียงนี้แล้วอ่ะเวลาคุยกันก็
อ่า ค่ะ
ด่ากันส่วนใหญ่อ่ะ
ไม่ขอช็อตเดียวอันนี้ได้ไหม <laughs> เมื่อกี้นันนนท์เห็นไง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มืออาชีพมืออาชีพ
โอเคมืออาชีพมืออาชีพ
โอม
หนึ่งสองสาม
โอม ณนนท์น่ารักไหม
กูกูมี inner กูมี inner คำตอบด้วย
เออ
กูมี inner คำตอบด้วย
เออเออกูรับอยู่กูรับแล้วไง
ไม่แล้วคือแล้วคือนันนนท์เตะบอลไงเนี่ยหรอ
กู อิน อิน inner คำตอบกูคือ
อ่า
เอางี้จริงดิ อย่างนี้จริงดิ
น่ารักเนอะที่เขาได้ภาพกันเป็นแบบหลายช็อตมากวันนี้นะคะน่ารักมากขอบพระคุณมากนะคะ
เออต่อไปเวลามีใครเลี้ยงบอลมาไม่มีใครกลัวกูแล้วแหละ
อ่ะถามต่อ
<laughs> สับประตู
<laughs> นะคะอ่ะถามต่อค่ะนะคะ